กวะเอกา วะ ปุ เอ กกะ เอ อา โอ ปอ ตัว ปอ ปา อะโอ อุ ก ก
คำชี้แจง
คำชี้แจง
นักเรียน
กะ เอ
คัด
กะ
ลายมือ
กะ เป
ตัว
ตัว
บรรจง
กะ โป
เต็ม
เต็ม
บรรทัด
ปะตะ
และ
ตะ
ฝึก
ฝึก
อ่าน
อ่าน
บท
บท
ร้อยกรอง
กอ
ขีด
เ
เส้นใต้
ต
คำ
คำ
ประสม
ประสม
สระ
สระ
อัว
อัว
ลุงช่วง
ลุงช่วง
กับ
กับ
ป้าจวง
ป้าจวง
ร้อย
ร้อย
พวง
พวง
มาลัย
มาลัย
ลวง
ลวง
พี่ดวง
พี่ดวง
ได้
ได้
มาทวง
มาทวง
มาลัย
มาลัย
ม่วง
ม่วง
อยู่ใด
อยู่ใด
ขาย
ขาย
อยู่
อยู่
ที่
ที่
ท่า
ท่า
รถพ่วง
รถพ่วง
ลุง
ลุง
แก
แก
ง่วง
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 เลย
เลย
หลับไป
หลับไป
หวง
หวง
ไว้
ไว้
ให้
ให้
มิ
มิ
ได้ขาย
ได้
อยู่
อยู่
ที่
ที่
ไหน
ไหน
ให้
ไหน
ห่วงจริง
ปะเตอ จะปะเออกาว